ล่าสุดนี้ค่ะเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะระหว่างโรเซ่กับน้องลิซ่าค่ะ 27 ตุลาคม 2564 ค่ะ ช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆหรือว่าถึงบ่าย 2 ได้ค่ะในเวลาของไทย โรเซ่ค่ะได้มีการลง IG Story ซึ่งเผยให้เห็นอัลบั้มของน้องลิซ่านั่นเองค่ะ โรเซ่ค่ะมีการอัพอัลบั้มของน้องลิซ่าพร้อมมีลายเซ็นซึ่งแม่ๆไทยเราค่ะก็ไปแปลก็ได้ใจความค่ะว่าถึงแชงแชงาขอบคุณนะที่อยู่กับฉันจนเช้า I love you สองใจขอบคุณนะลิซ่านั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าเดาไม่ผิดนะคะ ที่น้องลิซ่าเขียนมาว่าขอบคุณที่อยู่ด้วยกันถึงเช้าเนี่ยก็น่าจะเป็นการที่น้องแชงนี่ค่ะไปคอย take care น้องลิซ่าตอนที่ถ่าย MV โซโล่เดี่ยวเพลงLALISAนั่นเองค่ะกรี๊ดหนักมากค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทั้งสองสาวค่ะก็มีความสัมพันธ์ที่น่ารักเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ซึ่งภาพนี้ค่ะตอนนั้นน้องแชงให้บั้มกับน้องลิซ่าค่ะลายเซ็นก็มีความบอกรักด้วย ซึ่งวันที่น้องแชงขึ้น stage โซโล่ครั้งแรกน้องลิซ่าก็ไปอยู่ด้วยเลี้ยง hang out ให้ ในวันนี้ค่ะน้องแชงก็ได้อัพ story เป็นอัลบั้มของน้องลิสพร้อมมีลายเซ็นพร้อมบอกว่าขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกัน I love you เรียกว่าหวานและก็ฟินมากค่ะแม่ ใครค่ะที่เรือล่มไปแล้วเนี่ยก็คงต้องขึ้นมาเรือแล้วก็ไปกันต่อค่ะสำหรับน้องลิซ่าและก็โรเซ่เรียกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะคุณผู้ชม แม้ว่าจะมีเรื่องราวดราม่าเพียงใดค่ะ แต่ว่าความสัมพันธ์ของ member ในวงเนี่ยก็ยังรักกันเสมอจริงๆ โรเซ่ค่ะได้ลง story เอาไว้ โดยอัปเดตต่อมาค่ะเป็นโพสต์จากทางร้านครับผมค่ะ ร้านอาหารไทยที่อยู่ในเกาหลี ซึ่งน้องลิซ่าเมื่อวานค่ะก็มีข่าวออกมาว่ามีคนเจอน้องลิซ่าที่ร้านอาหารไทยแห่งนี้ด้วย โดยล่าสุดค่ะทาง IG ของทางร้านค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าแฟนๆหลายคนส่งคำถามมาให้ฉัน ใช่ เธอมาที่นี่เมื่อวาน ฉันขอโทษที่ไม่สามารถบอกคุณได้ มันเป็นการถ่ายทำแบบไหน พวกเขาขอสิ่งนั้น แต่เธอมาร้านเราบ่อยๆ เลยบอกได้เลยว่าเมนูโปรดของเธอก็มีข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวผัดกระเพราหมูสับไข่ดาว คอหมูย่างผัดขี้เมาเล้งแซบชานมไทย เธอมักจะสั่งคอหมูย่างเล้งแซบเตี๋ยวขี้เมา ชานมไทย ขอข้าวเหนียวแต่เมื่อวานไม่มี หวังว่าพวกคุณจะพอใจค่ะคุณผู้ชม โอ้ยน่ารักมากๆเลย นี่คืออัปเดตจากทาง IG ร้านครับผมที่น้องลิซ่าค่ะ ไปทานอาหารไทยที่นี่บ่อยๆเลยค่ะ โดยเขาอัปเดตเอาไว้ก็ช่วง 27 ตุลาคม 2021 ค่ะ ก็ประมาณเที่ยงของไทยเราได้ค่ะ เนี่ยว่าแล้วแฟนๆเขาก็เดากันค่ะว่าน้องลิซ่าเนี่ยต้องไปกินต้มเล้งแน่ๆ โดยในโพสต์นี้ค่ะ IG ของทางร้านก็ได้เผยหน้าตาอาหาร น่ากินจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมพูดแล้วก็หิวข้าวค่ะ อยากจะไปกินเมนูที่น้องลิซ่าชอบกินจริงๆ แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะลิซ่ามักจะสั่งบอกว่าเมื่อวานเนี่ยไม่มีข้าวเหนียวประมาณนี้ค่ะ หวังว่าแฟนๆจะพอใจนะจ๊ะ ใครค่ะที่อยากจะไปตามรอยน้องลิซ่าก็ไปได้เลย แล้วก็ร้านนี้ค่ะน่าจะเป็นร้านโปรดของคนไทยหลายๆคนเลย รวมถึงแบมแบม GOT7ค่ะ ที่เป็นนักร้องเกาหลีใต้เชื้อสายไทยค่ะ ก็ได้แวะเวียนไปร้านนี้อยู่บ่อยครั้ง โดยล่าสุดค่ะแหล่งข่าวมีการบอกเขาว่าข่าวลือที่บอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยกำลังไปถ่ายอะไรอยู่ในร้านครับผมเนี่ย โดยเขาบอกเขาว่าลิซ่ากำลังถ่ายเจสซี่โชว์และไม่ใช่แค่เธอ แต่ว่ามีไอดอลไทยคนอื่นด้วย เราเห็นเธอทำอาหารไทยเมื่อโชว์ออกอากาศ เอาไงแกงไหม ไปเซฟเข้ามาอีกทีอยากแกล้งงานนี้ค่ะคุณผู้ชมแฟนๆก็ถกเถียงกันว่าจะจริงหรือเปล่าแต่บางคนค่ะก็เชื่อไปแล้วแล้วก็บอกว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าลิซ่าไม่ได้ทำผมเลยนะแล้วก็ถ้าหากว่าพูดถึงมินนี่เพื่อนของน้องลิซ่าคนไทยด้วยกันค่ะที่น้องลิซ่าเนี่ยเพิ่งวิดีโอคอลไปอวยพรวันเกิดก็อยู่ไทยแล้วจะเป็นใครได้ล่ะโดยสันนิษฐานเขาว่ามีอยู่2คนที่เข้าข่ายก็คือแบมแบมกับสอนเพราะมินนี่อยู่ไทยเต้นอยู่จีนนิชคุณไม่ออกรายการนานแล้วแต่สอนช่วงนี้กระแสเงียบๆมีสิทธิ์น้อยส่วนแบมแบมดันเป็นผู้ชาย YG ให้ได้หรอสันนิษฐานคือแยบยลมากค่ะนี่ก็คือแหล่งข่าวเขาบอกมาค่ะคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าที่มาก็คือจาก account นี้ค่ะคือเขาจะให้เราไปเขียนเองไม่มีที่มานะคะเหมือนให้แฟนคลับไปเขียนเองแต่ก็แม่นนะคะตอนแชงแชงไปงานเมดแอคนี้ก็มีแสดงครับเอาละค่ะคุณผู้ชมนี่คือเพียงข่าวลือเท่านั้นแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องจริงก็ถือว่าดีมากๆค่ะเพราะว่าทางลิลี่ฟิล์มของน้องลิซ่าค่ะแฟนๆค่ะก็รอติดตามน้องตลอดเลยก็รอคอนเทนต์จากน้องลิซ่านั่นเองค่ะตามมาต่อกันที่ IG ของคุณพ่อบาบินค่ะชองคริสตอฟบาบิน CEO ของทางบูการีค่ะล่าสุดวันนี้ 27 ตุลาคม 2564 ค่ะเวลาประมาณบ่ายโมงของไทยเราค่ะได้โพสต์รูปภาพนี้ของน้องลิซ่าที่ใส่แบรนด์ของบูการีค่ะภาพนี้ก็น่าจะเป็นภาพเก่าแล้วแต่ว่าแคปชั่นค่ะมีความน่าตื่นเต้นแฝงอยู่โดยไปแปลค่ะก็ได้ประมาณว่าโดยพ่อบาบินค่ะก็แท็กไปที่น้องลิซ่าแล้วก็บอกว่าลิซ่าเป็นทูตระดับโลกของเราร่วมกับเซนดายาลิลลี่อาดริและก็วิกตอเรียเธอจะเป็นตัวแทนของบูการีตลอดทั้งฤดูหนาวใน B01 Diva Dream Collection และ Serpenti Watch ซึ่งจากการโพสต์ค่ะก็น่าจะหมายความว่าพวกเธอสาวๆนี่ค่ะก็ต่างเป็น brand ambassador ให้ทางแบรนด์บูการีอยู่แล้วก็น่าจะออกมาประชาสัมพันธ์ค่ะว่าต่อไปนี้ในคอลเลกชันต่างๆของทางบูการีเนี่ยจะนำเสนอโดยน้องลิซ่าคุณเซนดายาคุณลิลลี่และก็คุณวิกตอเรียประมาณนี้มั้งคะและก็น่าจะสื่อถึงว่าโอเคแหละพวกเธอเนี่ยจะเป็นตัวแทนของแบรนด์แล้วก็ประชาสัมพันธ์ในหลากหลายช่องทางรวมถึงเรื่องงานที่คุณชองคริสตอฟบาบินนี่ค่ะแกเคยบอกเอาไว้ว่าจะรอร่วมงานกับน้องลิซ่าที่กรุงโรมเมืองนิรันดร์ประเทศอิตาลีด้วยก็ต้องรอจับตามองค่ะคุณผู้ชมว่าโปรเจกต์เนี้ยน้องลิซ่าจะได้ไปร่วมงานอีกไหมจะพลาดไปแล้วก็เป็นดราม่าเหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่าแอดมินว่าขอ YG เถอะค่ะกราบค่ะให้น้องไปเถอะรอจับตามองค่ะคลิปนี้ค่ะพูดถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักของโรเซ่ค่ะที่ได้โพสต์ IG Story เอาไว้เป็นอัลบั้มจากน้องลิซ่าและก็น้องลิซ่าก็ได้เขียนถึงโรเซ่อย่างน่ารักเลยและก็ต่อมาค่ะก็เป็นเรื่องราวเมนูต่างๆค่ะในร้านครับผมร้านอาหารไทยที่เกาหลีค่ะที่น้องลิซ่าชอบไปซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็คงจะมีแฟนๆค่ะหลายคนเข้าไปสอบถามทางร้านก็เลยทนไม่ไหวค่ะต้องรีบออกมาบอกว่าโอเคเธอมาที่นี่จริงๆแล้วก็เผยเมนูโปรดที่น้องลิซ่าชอบสั่งในร้านนั่นเองแต่ว่าเสียดายนะคะเนี่ยเมื่อวานเนี่ยข้าวเหนียวไม่มีวาสั้นและก็อีกหนึ่งโพสต์ค่ะของคุณพ่อบาบินค่ะจากทางบูการีก็ได้โพสต์รูปภาพของน้องลิซ่าล่าสุดเอาไว้ใน IG ภาพโปรโมทและก็บอกว่าพวกเธอเนี่ยลิซ่าเซนดายาลิลลี่และก็วิกตอเรียจะเป็นตัวแทนของบูการีตลอดทั้งฤดูหนาวเลยในคอลเลกชัน B01 Diva Dream Collection และก็ Celebrity Watch นั่นเองค่ะเรียกว่าพวกเธอเนี่ยเป็นทูตของบูการีนั่นเองจ้าเราติดตามกันค่ะคุณผู้ชมว่าจะมีโปรเจกต์อะไรต่อไปค่ะสำหรับคุณพ่อบาบิน